เนื่องจากรีวิวกันดีนักเลยมากินให้สมใจแต่ไม่ใช่ร้านนี้นะ เพราะเราหาร้านอื่นไม่เจอข้าวหน้าหมูพะโล้ค่ะ ซัดให้เต็มอิ่มเลย เดี๋ยวลองไปกินกันนะ และเมนูข้าวหมูพะโล้ก็มาแล้ว มีหมูสามชั้นนุ่มๆ พร้อมกับหน่อไม้ แล้วก็เต้าหู้ราดน้ำมันๆ หวานๆ ร้านนี้อยู่เกือบสุดซอยนะคะ ถ้ามาจาก H&M ก็จะอยู่ประมาณซ้ายมือเกือบสุดซอยค่ะ ดูเนื้อเขาแบบยุ่ยมาก สมคำล่ำลือค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ตลาดซีเหมินติง ย่านไทเปนะคะ จะใกล้ๆโรงแรมที่เราพักคือปาป้าเวนะคะ ก็หาของกินง่ายมาก มีแฟมิลี่ มีเซเว่นเต็มไปหมดเลย ที่เรามากินร้านนี้เพราะว่าเราเดินผ่านมาหลายรอบแล้วอะ 2 วันแล้วที่ผ่านอะ มันต้องมากินให้ได้อะค่ะ คนต่อแถวเยอะมาก ทีนี้เราก็มาสบโอกาสตอนขากลับที่หาอะไรกินไม่ได้แล้วลองมากินดู มันใช้ได้มากๆเลยอะ ดูสิคะ แม้กระทั่งเต้าหู้ที่เรากินแค่เนี้ยก็อร่อยแล้วอะ มันมีความ smooth ไหลลื่นมากแล้วก็นุ่มจริงๆค่ะ ซอสราดเขาก็อร่อยกำลังพอดี ไม่เค็มจนเกินไป ไม่หวานจนเกินไป แต่ติดมันนิดๆนะคะ เพราะว่าที่นี่หนาวค่ะ ก็ต้องการไขมันเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ก็ไม่แปลกที่เขาจะกินของมันๆนะคะ แล้วก็อาหารที่มีโปรตีนสูง กัดคำแรกไปนี่มีความฟินมากเลยค่ะ ต้องเบิ้ลชาม2ให้ได้เลย ตามด้วยหน่อไม้นะคะ คิดว่าคงเป็นหน่อไม้ต้มแต่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ อร่อยมากๆ ถ้าหลับตากินไม่รู้ว่าเป็นหน่อไม้เลยนะคะ มันเข้าได้ดีมากๆเลยกับหมูสามชั้นนุ่มๆเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าเยี่ยมสุดๆเลย คือจะว่าเป็นหมูฮ้องก็ไม่ใช่ หมูพะโล้บ้านเราก็ไม่เชิง มันคนละอย่างกันเลยอะค่ะ เนื้อสัมผัสคือคนละอย่าง แต่หน้าตาอาจจะคล้ายก็ได้นะคะ ต้องลองมาชิมดูค่ะ ร้านนี้ไม่เกินเที่ยงคืนก็ปิดแล้วนะคะ เพราะขายดีมากๆ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีแต่ภาษาจีนไต้หวันเท่านั้น อาศัยจิ้มเอาและบอกแม่ค้าเอาค่ะ หมดไป 110 เหรียญไต้หวันนะคะ ถือว่าไม่แพงค่ะ 2 อย่าง เดี๋ยวเราไปหาชาไข่มุกกินกันนะคะ และนี่เป็นภาพหน้าร้านค่ะ มาแล้วอย่าลืมมาทานนะคะ